สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยค่ะเกี่ยวกับการเดินทางนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางอีกแล้วค่ะเดินทางสู่ภูมิยาเทวีสถานนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องให้ดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเป็นคลิปเก่าแล้วก็เอามาเล่าใหม่หรือว่าคลิปที่ถือเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็เอามาเผยแพร่ซ้ำๆซากๆนะคะมิฉะนั้นไม่ใช่อย่างที่ คิดค่ะอันนี้ให้ดูก่อนนะอันนี้หน้า Facebook นะคะเห็นป่ะ หน้า Facebook ของล่าสุดที่อัปเดตวันนี้เลยนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำราการดูชงใช่ไหมนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะต้องเดินทางสู่ภูมิยาเทวีสถานอีกแล้วล่ะค่ะทำอะไรก็ไม่ต้องถามเนาะก็บอกเลยว่าจะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆดูให้ดูเรื่อยๆเกี่ยวกับว่าการกระทำการรังสรรค์สร้างแล้วก็อะไรที่แน่นๆเนาะ ลอยมา ลอยมาอีกแล้ว นี่ ดูก่อนเห็นไหมไม่ได้มีสอดไส้ยัดไส้นะจ๊ะเพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องไปจ่ายค่าแรงงานอย่างเดิมที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆเนาะมีทั้งพันมีทั้งร้อยแล้วก็มีทั้งเศษเพราะค่าแรงงานอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าทุกสิ่งอย่างก็จะต้องมีเศษเพราะแต่ละคนทำงานค่าแรงไม่เหมือนกันรายชั่วโมงก็ไม่เท่ากันมิฉะนั้น เตรียมไว้ค่ะไม่ต้องมานั่งแบบว่าอ้อยวิ่งแลกต่างจังหวัดแลกยากแลกไปให้สับเสร็จเลยป่ะนี่มาเดี๋ยวจะหาว่าเมานะนี่ไม่ได้ยัดไส้เลยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้ยัดไส้นะคะ นี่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 เห็นป่ะไม่ได้ยัดไส้นะ อันนี้ก็ไม่ได้ยัดไส้เหมือนกันเห็นหรือเปล่า นี่ฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะศรัทธาที่คุณกำลังกล่าวหาว่าบ้านอุมาการีหรือแม่พระเพิงเนี่ยสร้างภาพสร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จบอกแล้วว่าที่นี่ไม่เคยสร้างภาพแต่ชอบบันทึกภาพกับถ่ายคลิปมาให้ดูว่าทุกสิ่งอย่างทำเนี่ยคือทำจริงปากอีเนี้ยพูดจริงทำจริงแล้วก็มีจริงมิฉะนั้นไม่ชอบการสร้างภาพสร้างไปเพื่ออะไรแล้วจะเสร็จไม่เสร็จก็ไม่รู้ก็ลองคิดเอาเองว่าต้นเดือนแสนสองปลายเดือนอีกแสนสองทุกสิ่งอย่างเนี่ยแน่นอย่างเงี้ยฮะแน่นเนี่ยแน่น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 เนี่ยฮะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเนาะก็ยังมีข่าวมาว่าไม่เสร็จอันนู้นก็ไม่เสร็จอันนี้ก็ไม่เสร็จลองดูก่อนก็แล้วกันนะไม่ต้องมาแข่งอะไรกับบ้านอุมากาลีหรือมาแข่งอะไรกับแม่พระเพิงนะคะลอง หาหาเนี่ยอะ อาหาอันนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะหาอันนี้ให้ได้สักปึกหนึ่งก่อนเนี่ย หาให้ได้สักปึกจากแรงงานของตัวเองนะแล้วก็หาให้ได้จากความสามารถของตัวเองอย่าเป็นศรัทธาขอทานนะจ๊ะมิฉะนั้นกระเทยเนี่ยทำได้ทุกสิ่งนะหลอกลวงปล้นรีดไถเข้ามาขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับอะไรกับศรัทธาขอทานนะจ๊ะมิฉะนั้นอย่าเอาสันดานตัวเองมาอิงแอบแนบความเป็นเพลิงมายาของฉันว่าฉันไม่เสร็จมิฉะนั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยกล้าพูดได้เต็มปากนะแล้วก็พูดได้เต็มคำเสมอเลยว่ามีเหรือจ๊ะภูมิยาเทวีสถานจะไม่เสร็จ หึ ต้นเดือนแสนสองกลางเดือนปลายเดือนแสนสองบอกแล้วว่าตอนนี้เฉพาะค่าแรงที่ fix ตายตัวต่อเดือนเนี่ยสองแสนสี่แล้วนี่อีอาสมที่เป็นเอ่อปั๊มป้อมกาแฟหน้าปั๊มเจ็ตเนี่ยฮะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของค่าแรงงานครึ่งเดือนเลยอันนั้นนะได้ข่าวบอกว่าไม่กี่พันบาทเองอ่ะมีปัญญาแค่นั้นเหรอมิฉะนั้นสิ่งที่ฉันทำเนี่ยฉันมีปัญญานะจ๊ะแล้วก็ปัญญาที่ได้มานี้ได้มาจากอะไรนี่ เห็นไหมจ๊ะความสามารถความสามารถความสามารถที่ทำเพื่อให้ได้ทรัพย์ค่ะทรัพย์เพื่ออะไรทรัพย์เพื่อนำมารังสรรค์ศรัทธาที่ฉันมีนะฉันไม่เคยรังสรรค์ศรัทธาโดยการที่หลอกลวงใครนะและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ฉันเป็นเนี่ยอย่าแข่งกับฉันเลยนะเพราะฉันทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฉันทำแต่สิ่งที่ คนอื่นทำไม่ได้อ่ะแล้วจะมาแข่งอะไรกับฉันล่ะเพราะฉันไม่เคยคิดจะแข่งกับใครนะสิ่งที่ฉันเป็นคือตัวฉันเองอ่ะฉันคือฉันนะมิฉะนั้นอย่าเอาความเป็นคุณมาเปรียบเทียบกับฉันคนละแบบกันนะคะนะก็ไม่เหมือนกันคำพูดก็ไม่เหมือนกันการกระทำและสันดานและกมลสันดานเราก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะมิฉะนั้นอันนี้นี่ผมยาวนะผมยาวผมยาวมีนมนะโอ้โหนี่ไม่ใช่หัวล้านแล้วก็เอาไว้หางหมูหางหมาอะไรอย่างนี้ไม่มีนะจ๊ะมิฉะนั้นเนี่ยอย่าเหมากลุ่มนะจ๊ะสปีชีส์ของเราแตกต่างกันนะมิฉะนั้นนางฟ้าต้องแยกกันนะจ๊ะตราบใดที่ยังเป็นซาตานอย่าดึงนางฟ้าอย่างฉันเราไปเกือกกลัวกับเธอ ลองหาดูนะไม่ต้องหาเท่าปึกนี้หรอก เนี่ยไม่ต้องหาหรอก ปึกเนี้ยไม่ต้องหาลองทำดูซิว่าปึกเท่านี้เนี่ยแบงค์ห้าสิบปึกหนึ่งเนี่ยทำโดยที่ไม่ต้องหลอกลวงใครไม่ต้องปิ้นป้อนหลอกลวงใครเนี่ยทำได้อะปะนั่นแหละเขาเรียกว่าศรัทธาจ้ะแต่ถ้าปราบใดยังทำไม่ได้เขาเรียกว่าศาสทา อย่ามีศาสทา พลาดมาตรงนี้นะจ๊ะไม่จบสวัสดีค่ะ